สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ นี่เราอยู่ใน TS3 IDLE นะครับ เดี๋ยววันนี้มาแจก 2 โค้ดมาแจกทองจริง 99% นะ รับประกัน อันนี้เฮียหมีนะ เฮียหมีขายทอง 99% นะ ไม่ได้แบบพอไปเช็คแล้วเหลือ 0.7 ไม่มีนะ แจกทอง 999 99% แน่นอนนะครับ อย่าลืมมาซื้อร้านของหมีหมีได้ <laughs> เราไม่เกี่ยวนะ แล้วก็มีอีกโค้ดนึงเป็นโค้ดมาใหม่ใช้ได้แต่อีกโค้ดนึงหมดแล้ว เป็นโค้ดเมื่อวานแต่เขาบอกว่าหมด 3 เอตหมีไปลองแล้วมันหมดนะ ก็เอาเป็นว่ามีโค้ดใหม่2โค้ดนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> พูดไปหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเป็นว่าเอามาพูดถึงว่าตัวละครที่ควรปั้นแล้วกันนะสำหรับการอัพตัวละครมาใหม่แล้วกันว่าตัวไหนควรปั้นไม่ควรปั้นนะครับ อันนี้มีเล่นเองแล้วก็เป็นในส่วนการดูของ Top Save มาซึ่งบางคนเขาก็ใส่กวนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว คุณลาโอนี่ชัดเจนครับ คือจริงๆหมีแนะนำว่าใส่เอามาเป็นแนวทางให้ผู้เล่นช่วยผู้เล่นได้เยอะนะ จริงๆผู้เล่นใหม่เขาจะได้แบบไม่ต้องไปปั้น ให้มันเจ็บปวดอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ลงจริง คือมันสามารถดูพวก top เล่นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมีขออนุญาตแนะนำนะ พูดผ่านตรงนี้แล้วกันเนาะตัวละครตอนนี้แท้งที่เก่งที่สุดก็คือเทพมารปีศาจครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงแท้งนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมาคู่กับโจโฉ2ตัวยืนหน้ากัน โจโฉแท้งได้ damage หมู่แรง เทพมารปีศาจตัวแรกอะครับ มันจะมี skill จับก็คือเหมือนให้อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเหลือ4-5เลยประมาณนี้นะครับ ซูมาอี้จะทำให้โจโฉกับตัวอยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาโจโฉกับเทพมารปีศาจลงคู่ซูมาอี้นะ ตายยากมาก มันจะสร้างเกราะให้แถวหน้า คิดจากพลังโจมตี ถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นซูมาอี้พลังโจมตีเยอะๆจะแตกยากมาก แล้วก็ซูมาอี้มีท่าไม่ตายในการลดโทสะ แต่ส่วนใหญ่ซูมาอี้จะมีปัญหาคือโดนลวงแล้วแตกครับ นั่นแหละต้องพยายามป้องกันแกให้ได้นะครับ ถ้าป้องกันแกได้แกไม่ตายผ่านแน่นอน ด่านอะไรก็ผ่านนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเทพมารอัคคีตัวที่4น้องผู้หญิงเนี่ย มันจะเลื่อนเหลือ 70% จะเด้งเลื่อนแล้วก็ 40% ก็เป็นตัวละครที่ตายยากแล้วก็มี skill เผา LE แรงมาก เอาไปคู่กับโจโฉอ่ะเผาหายกครัว ต่อไปตัวที่5 ตัวตุ๋ยที่เก่งที่สุดใน patch นี้และอีก patch หน้านะเขาก็คือโจจูครับ เพราะว่าโจจูหลังๆต้องปั้นเพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาไปตุ๋ยพวกขงเบ้ง พวกจิวยี่ เจนจีไอคือต้องบอกว่าคอมตอนบท 18 19 ขึ้นไป200 220 up อ่ะมัน คือถ้ามันได้ลงอ่ะเราหายทั้งปาร์ตี้เลยครับ หรือไม่จะเป็นส่วนในเจนจีฮิวทีทั้งปาร์ตี้เด้งที 60,000 70,000 รัวๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตายไงใช่ป่ะ เพราะนั้นโจจูที่หมีมองว่าผ่านด่านหลังๆมันเหมือนบังคับให้ปั้นครับ โจจูยังไงก็ต้องมีนะ ของมันต้องมีนะครับ ไม่ได้เลย คนนี้เล่นทีมไอ้นี่เล่นทีมอิสระนะครับแต่ไม่มีลิโป้นะก็เป็นในส่วนจริงๆอ้วนเซี่ยวก็ยิงแรงมากนะ หัวโต ขอพูดถึงตัวไม่พูดแล้วกันหัวโตก็เป็นตัวละครที่ฮิวแรงสุดในเกมมาแหละแล้วก็ช่วยทำให้เพื่อนๆตายยากนะครับก็เอาไปลองใช้ดูอ้วนเซี่ยวเวลามันใช้มันจะยิงธนูรัวๆแรงนะหมีก็เห็นคอมมันใช้โคตรแรงเลยอะ เราพูดถึงตัวที่ต้องปั้นแล้วกันอันนี้เดิมๆจิวยี่ถ้าเกิดมันเก่งสุดในง้อแหละถ้าปั้นมาได้ก็เอาไปคู่กับลกซุนก็โหดนะครับ กวนอูก็ถึกแต่กวนอูมันเป็นตัวธรรมดาไงมันปั้นง่ายกว่าไอเทพมามันเป็นตัวมืดมันปั้นยากนะครับ ลิโป้ส่วนใหญ่เขาจะลงกันตอน161ขึ้นไปมันก็220ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมตัว เดี๋ยวนี้กุยแกคนเริ่มเก็บไปแล้วนะหลังจากซูมาอี้มาซูมาอี้มันช่วย support ทีมดีกว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับถ้ามีกุยแกปั้นมาหนังๆก็กุยแก สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น10เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ10บาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ12บาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ30วันกับ90วันซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาทเหลือ285 บาทแล้วก็ GVIP เหลือ540 บาทเหลือ320 บาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี4ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกด7วันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับเล่นได้อยู่นะ คือหมีก็ไม่รู้จะพูดอะไรละเกมนี้จริงๆ ก็ตัว3วันประจำบ้านเลยที่แบบว่าเล่นได้ตลอดก็ ย้ายเกมนะครับทีมนี้วางมั่วทีมจริงไม่ขอโชว์นะอีด้วยดิก็เอาจริงๆจูล่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้แทบทุกทีมอยู่แล้วว่าตัวแกบวก damage แล้วก็เป็นในส่วนบวกโทสะด้วยนะครับก็หมีก็ปั้นอยู่จูล่งก็2ดาวอยู่ก็สามารถเล่นได้ คนเลิกกันไปเยอะแล้วนะเนี่ย หมีก็ทำตามหน้าที่ของหมีที่เขาว่าจ้างมานะครับ <laughs> ท่านอื่นไปนานแล้วแหละไปกันหมดแล้วหมีก็ยังไม่อยากทิ้งผู้เล่นนะครับก็พยายามช่วยอยู่เพิ่งเคยเห็นคนปั้นเตียอุยนะ แต่คือหมีคิดว่ามันโหดอยู่แล้วแหละมันโหดอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆซ้ำได้อะของวุยถ้าใครเล่นวุยก็จัดวุยไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวที่หมียังไม่พูดใช่ไหม ถ้าเกิดเอาจิวยี่หมีเทาแล้วเพิ่งปั้นมาเองนะครับจิวยี่เทาเราก็สามารถเอามาเล่นคู่กับลกซุนได้ถ้าเล่นคู่ลกซุนก็เล่นง้อ3ตัวก็มีลกซุนจิวยี่แล้วก็เป็นในส่วนซุนกวน3ตัวนี้แหละเพราะว่าลกซุนมันเรียกลูกน้องมาได้ตัวหนึ่งครับซุนกวนเวลาใช้ท่าไม่ตายเรียกลูกอีก2ตัว มันจะช่วยกันพวกขงเบ้งได้ดีขงเบ้งมันยิงสายฟ้ามันจะไปยิงติดลูกน้อง เทพมารปีศาจอันนี้ปั้นได้มีงบก็ปั้นไปเลยครับเล่นยาวได้มีตัวไหนอีกไหมที่ยังไม่พูด จูโล่งใช้ได้ทุกทีมเลยยังไงก็เก่ง ถ้าไม่มีงบขนาดปั้นเทพมารปีศาจก็ไปเอากวนอูก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ปั้นกวนอูเอาตอนนี้เอาเทพมารปีศาจเลยครับเอาแม็กไปเลยจบเลย เล่าปีก็เป็นตัวละครที่เล่นเกตก็ดีต้นๆของเกมครับจะเอาไปคู่กับโจโฉคู่กับคงเบ้งคู่กับจิวยี่ได้หมดเลยดีไปหมดนะครับ แฮหัวเอียนดีแฮหัวเอียนดีถ้าเกิดเล่นบุยนะมันยิงหมู่แรงมากตอนเท่าไหร่นะ161นี่ ยิง 260% โคตรแรงเลยโจโฉแค่เท่าไหร่เอง นะโจโฉ 95% นะครับ ก็ หลักๆมันก็ใช้กันอยู่แค่นี้จริงๆนะตัวละครแบบสามัญชนอย่าง เดี๋ยวมีสรุปพนักงานตัวไหนที่ควรปั้นแล้วไปยาวๆเลยใช่ป่ะโจจู่เอาไว้ตุ๋ย ขงเบ้งปั้นง่ายแจกเยอะมากแล้วขงเบ้งยิงแรงมากต้อง161ขึ้นไปยิงดอก5ดอกถ้าเป็นในส่วนตอนนี้ก็แท้งก็เลือกเอาระหว่างกวนอูกับไอ้นี่เทพไอ้เนี่ยราชาปีศาจแต่ราชาปีศาจปั้นง่ายกว่า เอ้ยราชาปีศาจปั้นยากกว่าแต่คือมันเป็นตัวมืดอะถ้าปั้นได้ก็คือ end game ตัวแท้งไปเลยครับต่อไปตัวที่ยืนข้างๆเทพปีศาจหรือจะคู่กวนอูคือโจโฉครับเก่ง ทั้งแทงทั้ง damage แรงหมู่ skill ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นของปั้นอะไรให้แกบวกโจมตีเยอะๆอะพุ่งชนก็แรงอยู่ จูล่งปั้นได้ทุกทีมไปได้ทุกทีม จิวยี่ถ้าเล่นงอก็อย่างที่หมีบอกจิวยี่คู่กับลกซุนนะครับจิวยี่ลกซุนแล้วก็ซุนกวน3ตัว ในส่วนวุยใช่ไหมส่วนวุยตอนนี้มีโจโฉ1ตัว แฮหัวเอียนแล้วก็เป็นในส่วนซูมาอี้ครับซูมาอี้ เฮ้ยแต่เพื่อนๆจะเล่นก๊กไหนก็แล้วแต่นะ นี่ซูมาอี้ หรือว่าจะเป็นในส่วนถ้าขาดซับก็เอาเจนจีมาฮิวก็ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนกุยแกก็ได้ครับเลือกเอาตัวไหนซ้ำเยอะก็เลือกเอา อิสระตัวไหนเก่งๆก็ต้องเป็นโกซุนครับ เก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมท้ายเกมก็ยังเก่งอยู่ดีนะพี่มีเห็นนะ ลิปโป้เก่งนู่น161แต่ถ้าเอาสุดๆมันก็ต้องแบบ221ขึ้นไปซึ่งก็ใช้เวลานะ หัวโตลงตั้งแต่ต้นเกมยันกลางเกมท้ายเกมก็เป็นตัวที่ฮิวแรงที่สุดในเกม เดี๋ยวมีพูดแค่นี้จบแล้ว ถ้าเพื่อนๆคิดทีมไม่ออกก็มาปั้นแบบทีมหมีก็ได้แบบเข้าใจง่ายๆเลย ขงเบ้ง โจโฉ เล่าปี จูล่ง ถ้างบน้อยก็กวนอูไปแค่นั้นครับ standard เลยแต่ว่าถ้างบเยอะก็ไปเอาแทงราชาปีศาจเก่งกว่ากวนอู ตายยากกว่าเยอะนะครับมี skill กักด้วย อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ตอนนี้หมีก็ไม่มี content อะไรทำแล้วจริงๆนะ แต่หมีก็ยังอยู่กับเพื่อนๆนะครับก็ยังแบบ มาพูดคุยตัวละครอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดทีมในแต่ละ patch อย่างนี้ไปแล้วกันเนาะเผื่อช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เร็วเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับ TS3 IDLE นะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ เฮ้ยที่หมีไปลองทีมอะไรมาวะคุ้นๆอยู่แปลกๆอ๋อหมีเล่นทีมนี้อยู่ตะกี้ก็ลองเอาจิวยี่มา combo ก็โหดดีนะ